ทั้งสี่เป็นที่สุดนะ ขอให้จัดการกับโรค ถ้าจะรักษาโรค มีดแตะที่ศีรษะว่าคาถา ทุกขาทุกขังปฏิทิตัง สัมปติชามิ ใครจำได้ไหม ถ้าไม่ได้จดใส่ในกระดาษ รักษาโรคทุกอย่างนะ ถ้าขับผี ถ้าชักมีดขึ้นมา ยังไม่ไป ก็เอามีดแตะศีรษะว่านะโมพุทธายะ ถาม ถ้าหากว่าเป็นมีดบาดล่ะครับ มีดบาดนี่
อร่อยไหม
บางคนบอกรักษาแผลไม่หาย
อร่อย
ตอบ เราก็ใช้มีด2 สลึงสิ มีดบาดไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร มีดบาด
ไก่ย่างไก่ย่าง
ไม่หายใช้น้ำมันชาตรี
ยำยำ
น้ำมันชาตรีรักษาโรคทุกอย่าง เขาชุดเดียวกัน น้ำมันชาตรีรักษาแผลดี ถ้าแผลสดประเดี๋ยวเดียวก็ติด
ข้าวไก่ย่าง
ถาม มีคนเป็นโรคไซนัสปวดหัว
ไก่นิ่มดีไหม
ใช้น้ำมันชาตรีไปแล้ว ปรากฏว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจ
อร่อย ฝีมือลูกสาวเองเลยนะเนี่ยอร่อยที่สุดในโลกเลย
ในนั้นไม่ได้บอกว่าแก้ไซนัส แต่พอไปใช้แล้วได้ผลแก้ไซนัสได้
อร่อยที่สุดในโลกเลยไหม คิดหนักเลยเหรอ
ตอบ ไม่ได้บอกว่ารักษาโรคอะไร โรคทุกอย่างทาแล้วไม่ร้อนใช้ได้ กินแล้วไม่ร้อนใช้ได้ ไม่จำกัดโรคนะ โรครอบนัดก็ได้ ไซเล็กหน่อย รอบใหญ่หน่อย ชานหมากชาตรี ถาม กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง คืนนี้ ลูกก็ได้ชานหมากมาด้วย แต่อยากจะเรียนถามหลวงพ่อว่า ไปยังไงมายังไง หลวงพ่อจึงทำชานหมากแจกลูกหลานเจ้าคะ ตอบ ฉันมารถยนต์ ขาไปก็ไปรถยนต์ อ้าว ก็ถามไปมาไง เพราะอะไรใช่ไหม เมื่อไปจันทบุรีหลังจากที่ไปวัดเขาไผ่แล้ว ใช่ไหม ก็นอนป่วยอยู่ มันป่วยมากเลยตอนนั้นอย่างหนัก ถาม เอ เห็นอยู่ต่อหน้าแขกยิ้มแย้มแจ่มใส
อร่อย
ตอบ ศัพท์เก่า มาชนกันแขกตี้ แปลว่าขี้แตก วันนั้นมันปวดแบบนั้นจริงๆ มันถ่ายมากไปถึงวันแรกนะ ถ่าย10 ครั้ง ขนาดหนัก พอถึงเวลารับแขก พระท่านช่วยจะลงไหวไม่ไหว ท่านบอกไหวลูก ให้เขาโขลกก็แล้วกัน โขลกโขลกแล้วก็แจกกันให้เสกใช่ไหม เหตุมาจากนั้นแล้ว จีมันไปเลย มาตั้งต้นทำที่นี่ มาทำที่นี่ บ้านสายลม เมื่อวานนี้ที่ปทุมธานีตอนเช้าตรู่ หลวงพ่อปานมาบอกว่าให้ขอสมเด็จองค์ปฐมว่า ชานหมากนี่ ขอชาตรีนำหน้า สมเด็จองค์ปฐมท่านมาบอกเมื่อขณะหมอให้น้ำเกลือท่านบอก ความจริงฉันซุกไว้ทุกอย่างแล้วนะ คราวนี้ขอนำหน้า ก็จะขอให้อยู่หน้า ฉะนั้นอย่างพระหางหมากนี่ ท่านก็ซุกไว้แล้วใช่ไหม เรื่องนี้มีชาวพิษณุโลกถ่ายภาพมาให้ดู ว่ารถปิกอัพถูกรถ10 ล้อชน หลังคาพลิก และก็พวงมาลัยโพลก ปรากฏว่าตำรวจมาถามว่าศพอยู่ที่ไหน ไปเจอเอาศพพอดีเข้า บอกยืนอยู่นี่ครับ สองคนตายาย แม้แต่ ถลอกก็ไม่มี ถลอกนิดเดียวก็ไม่มีเลยนะ อัศจรรย์ ถาม ส่วนลูกหลานที่ชอบเจ็บไข้ได้ป่วย จะนำน้ำมันชาตรี จะเอาไปรักษาได้ไหมครับ ตอบ ท่านบอกรักษาได้ทุกโรค คำว่ารักษาได้ทุกโรค มีเรื่องเมื่อคืนนี้ มีโรคหนึ่ง หมอจรูนที่มารักษาฉันน่ะแกขาบวม บวมแล้วก็งอไม่ได้ ต้องเหยียดอยู่เสมอ ขากระเพลกกระเพลก ขากลับไปบ้านมันปวดมากใช่ไหม แกก็เลยคิดว่าถ้าแช่น้ำมนต์กิน กินน้ำมนต์แล้วก็ จะช้าไปเดี๋ยวเคี้ยวกินเลย ล่อทั้งเม็ดเลย และปรากฏว่าเห็นผลทันตา เข้าส้วม งอขาได้ ขางอได้ แล้วก็เจ็บนิดหน่อยเท่านั้นเอง ได้ผลทันตาเมื่อคืนนี้ ถาม นี่แสดงว่าลาภก็ได้ คุ้มครองก็ได้ ตอบ ลาภก็ได้ รักษาโรคก็ได้ ป้องกันก็ได้ ถ้าเก็บไว้ในที่ใสๆ ต่อไปอาจจะเป็นพระธาตุอย่างเบานะ เต็มที่ ที่เป็นแก้ว พระธาตุแก้ว ถาม ก็เรียกว่าชานหมากคราวนี้มีผลสมบูรณ์แบบ ตอบ ใช่ใช่ ท่านทำแรงมากไม่เคยทำไว้เลย ถาม ทีนี้เวลาที่จะเอาไปแก้โรคภัยไข้เจ็บนี่ จะกินก็เสียดาย เดี๋ยวหมดก็หายาก ตอบ เอาพลาสติกห่อซะ แล้วก็แช่น้ำเป็นน้ำมนต์ ถ้าทางที่ดีนะ อุ้มพลาสติกห้อยคอน่ะ ดีมาก ใส่ไว้นะ จะมีประโยชน์ หลายอย่าง ถาม ถ้าคิดในใจว่าเจ้าประคุณ ขอชานหมากเป็นพระธาตุ อีกครึ่งหนึ่งจะเก็บไว้ ตอบ นี่เห็นจะต้องแบ่งห่อ พระธาตุก็เป็นพระธาตุ หมอรักษาโรคก็ได้ เอาแช่น้ำทำน้ำมนต์ ชานหมากหลวงพ่อที่ท่าลานเป็นพระธาตุ ถาม กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ลูกได้เห็นภาพในธรรมวิโมกข์ก็ดี และที่ท่าลานเขาเอามาให้ดูก็ดี ว่าชานหมากที่หลวงพ่อคายนั้นกลายเป็นพระธาตุ ที่ลูกสงสัยก็คือว่า ถ้าลูกจะนำหมากมาสักหนึ่งทลาย พลูมาสักเข่งหนึ่ง โดยให้หลวงพ่อช่วยเคี้ยว
เดี๋ยวอิ่มแล้วมีแตงโมอีก
และช่วยแบ่งให้ลูกหลานที่มาในซอยสายลม
กินไหม
หลวงพ่อจะมีเมตตาได้หรือเปล่าเจ้าคะ ตอบ เอ๊ะ แล้วก็ช่วยงัดขากรรไกรด้วยนะ แล้วก็หัวเราะ ขากรรไกรคงจะหลุดแน่ ถาม หมากทลายพลูเข่งหนึ่ง ตอบ เคี้ยวหลายเดือน ถาม โดยปกติเขาว่าต้องตายเสียก่อน เผาเสียก่อน ที่เหลืออยู่ถึงจะได้เป็น นี่เป็นก่อนตาย ไม่ตายก่อนเป็น อันนี้เป็นเพราะว่า
อร่อย
ตอบ
อร่อยไหม
อำนาจพุทธานุภาพ ท่านสงเคราะห์ละมั้ง คือมันเป็นเรื่องแปลก ตอนฉันจะลุกกลับธรรมดาฉันไม่เคยคายชานหมาก วันนั้นเคี้ยวๆเลยคาย มีเด็กหนุ่มๆ3 คน เด็กสาวๆ2 คน อายุประมาณ 20 กว่าๆมากราบบอกหลวงพ่อครับ
เหมียวเหมียวทำอะไรคะ
ของที่เป็นมงคล ขอผมนะครับ บอกเอาไปเถอะลูก เท่านั้นแหละ แล้วแกก็เอาไป แล้วก็เป็นขึ้นมาได้ไงฉันไม่รู้ ถาม ตอนหลวงพ่อให้ เป็นหมากธรรมดาเหรอครับ ตอบ ธรรมดา ฉันหมากธรรมดา คือที่เป็นพระธาตุนั้น ค่อยๆเป็นนะ ค่อยๆเป็นทีละน้อยๆขึ้นมา และจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ เป็นหมดแล้ว ชานหมากหลวงพ่อที่วัดเขาไผ่เป็นพระธาตุ ถาม หนูได้มีโอกาสติดตามหลวงพ่อไปจันทบุรี
อร่อยไหม
หลวงพ่อจำหนูได้หรือเปล่าคะ
ค่อยยังชั่วหน่อยนะเมื่อกี้หิวเนาะ
ตอบ จำได้ ไม่รู้ว่าใคร
หิวไหม
ปัดโธ จำได้ยังไง ถาม หลวงพ่อจำได้หรือเปล่าคะวันนั้นหลวงพ่อตำหมากแล้ว แบ่งกันคนละเล็กคนละ